แม่ของบาปใหญ่ ที่มี ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นั่นว่า แม่ใหญ่ของมันของตัวบาป ให้เราจำไม่มั่น นั่นแหละตัวนำ ตัวที่นำให้เราทำบาป คือ โลภโกรธหลง ไอ้ที่มันโลภได้ หรือที่มันโกรธได้ ก็เพราะจิตของเรามันหลงนั่นแหละ มันหลงมันมี อวิชชาคือตัวไม่รู้เข้าครอบงำเห็นดีเห็นชอบไป ว่าถ้าโกรธได้ด่าเขา ได้ตีเขาฆ่าเขาเราชนะมันดี ความเห็นผิด หรือที่โลภอยากได้ของเขาจะได้ ด้วยความเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมก็ตาม โดยมากมันได้ไม่เป็นธรรมทั้งนั้น แล้วก็ดี อันนี้แหละมันบดบังมากเพราะว่า ความโลภ มันไม่มีขอบเขตว่าเท่าไร ในชีวิตของคนเราที่มันมีความพอ มันไม่มีพอ ไม่มีพอเลย สักเท่าไรเท่าไรมีเท่าไรก็ไม่มีพอ <coughs> มีแล้วก็ ไอ้ที่ให้เขาน่ะ ที่ว่าทำบุญทำทาน เป็นสร้างโรงพยาบาลสร้างนั่นสร้างนี่ หรือพวกมหาเศรษฐี ต่างๆที่ไปสร้างให้ประเทศนั้นประเทศนี้สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้าง อะไรต่ออะไรให้ นั่น ที่ มันเหลือเฟือจริงๆทีนี้ที่สร้างเพื่ออะไร ชื่อเสียงของตน ให้มีชื่อมีเสียง โด่งดังในโลก ไปหาโลกธรรม สรรเสริญลาภยศสรรเสริญสุข บางทีก็ได้รับ แต่งตั้ง ให้ มี ยศมีบรรดาศักดิ์ขึ้น เช่น คนที่ทำทานมากๆในเมืองไทย ได้ พระราชทาน เหรียญพระราชทานตราต่างๆชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นมงกุฎชั้น ช้างเผือกชั้นอะไรต่ออะไรมากมาย นั่น เกียรติยศชื่อเสียงนั่นจะเรียกว่าโลกธรรม พวกสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่เรา ได้มานั้น จริงนะมีชื่อเสียงในทางที่เป็นผู้เสียสละเป็นของดี ทีนี้ไอ้พวกหนึ่ง ที่รบราฆ่าฟันเก่ง ออกเป็นแม่ทัพ สามารถปราบประเทศนั้นประเทศนี้ได้ เขาก็ตั้งให้เป็นจอมพล เป็นพลเอกพิเศษ แล้วก็มี เหรียญชั้นสูงเป็นของเยอรมันก็มีกางเขนเหล็ก ของชาติอื่นๆก็มีทั้งนั้นแหละ ของไทยของอะไรก็มีทั้งนั้นแหละ เป็นผู้กล้าหาญ เป็นวีระบุรุษ ในทางฆ่าคนได้มากเก่ง สามารถเอาชนะได้ นี่พวกนี้ไม่ฝ่ายโทสะ เราคิดดูถึงความเป็นจริงว่า ทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องแบบเบียดเบียนเขาทั้งนั้น อันนี้เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว ถ้ายังคิดไม่เห็นในสิ่งเหล่านี้ มองไม่เห็นความจริง ก็โมหะมันครอบงำจิตอยู่นั่นเอง หรือให้จิตของเราเพลิดเพลินลุ่มหลงไปในสิ่งเหล่านี้ ว่าเป็นของดี เป็นของน่าเสน่หา น่าจะ ได้มาเป็นของตน ที่ ความปกติสุข ของบ้านของเมืองของโลก มันมีไม่ได้ก็เพราะอันนี้ เพราะความโลภไม่มีขอบเขต เมื่อต้องการจะให้ได้มา ตามที่ตนปรารถนา เมื่อไม่ได้ ก็ต้องใช้กำลัง ไม่ใช้กำลังก็สำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จก็ล่มจมไปเลย อันนี้เห็น อันนี้ประชาชน ผู้ที่ คนทำมาหากิน คนชั้น กลางคนชั้นต่ำ ตัวนี้มีหน้าเสียมีหน้าที่ เสียภาษีให้กับรัฐ ถ้ารัฐ นำเอา ภาษีอากรนี้ไปทนุบำรุงท้องถิ่น บำรุงบ้านบำรุงเมือง พัฒนาบ้านเมือง ให้คนมีงานทำให้คนมีที่ทำกินมีที่อยู่ของตน มีอาชีพมั่นคง มันก็ดีอยู่ แต่ถ้าเอาไปซื้อ เครื่องบินรบเอาไปซื้อลูกระเบิดเอาไปซื้อปืนใหญ่ เอาไปซื้อเรือรบ แล้วก็ แต่ละอย่างละอย่างนี้ อย่างไอ้ลูก ระเบิด อย่างดีของฝรั่งเศส อะไรไอเซนั้น ราคาล่วงตั้ง5 ล้าน 10 ล้าน ยิงแม่นมาก ก็เงินของใครเงินของ ประชาชน อังคากัน นี่อ่ะ ไอ้ บรรดาประเทศในโลกทั้งหมด ประเทศที่ ยึดเอาศาสนา เข้ามาเป็น ที่เทิดทูนสักการะบูชา เสมอด้วยชาติ มันไม่ค่อยมีชาติอื่น มีน้อย ไม่เห็นชาติไหน ที่มีว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็ดูมันจะมีไทยนี่มั้ย อย่างญี่ปุ่นนี่ก็ เพราะศาสนา หรือของฝรั่งต่างๆอย่างอเมริกันนี่ศาสนามัน ไม่มี ใครถืออะไรก็ได้ รัฐธรรมนูญเขาก็เขียนอย่างนั้น อย่างของรัสเซียมันก็เหมือนกัน เขียนอย่างนั้น ฉะนั้น คนพวกเรานี่มีความรู้สูงจริงมีปัญญาสูงทางด้าน วัตถุ หรือวิทยาศาสตร์ แต่ ความคิดที่คิดอะไรขึ้นได้ เพื่อประโยชน์สุขของมนุษย์นั้น ถ้านำมาใช้ในทางสันติมันก็เป็นประโยชน์สุขของมนุษย์ อย่างเป็นระเบิดปรมาณูพวกปรมาณูต่างๆเรามาใช้ประโยชน์ ให้กับโลกจะเป็นประโยชน์อย่างที่สุด เท่าที่เคยพบ ว่า หัวรถไฟรถจักรดีเซลดี ถ้า ใช้เอาไอ้ปรมาณู น้ำหนักเพียง5 กรัม ยาสีฟันหลอดเล็ก เอาใส่ไปในหัวรถจักรเป็นพลังงาน เดินเครื่องยนต์ ใช้ได้ถึง5 ปี ที่ดูกัน แต่ไม่เอา คือเอาไปทำบอมทิ้งให้ตายดีกว่า คือเอาไปสร้างเรือดำน้ำ สำหรับไว้ไป ยิงเรืออื่นเขา นี่อย่างมันเป็นอย่างนี้ เพราะอะไรเพราะว่า ไม่ได้คำนึงถึงความบาปความบุญพวกนี้ไม่รู้จักคำว่าบาปว่าบุญ ไม่เหมือน พระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระศาสดาของศาสนาพุทธ พระองค์รู้ ว่าความเบียดเบียนซึ่งกันและกันนั้นไม่ดี พวกนี้มันก็รู้ แต่ มันคิดกลับกันว่า ถ้ามันเป็นเจ้าเป็นใหญ่ แล้วก็สามารถปกครองให้คนอื่นมีความสุขได้ไม่ให้เบียดเบียนกัน ที่เป็นอย่างนี้ คือว่าให้ตัวเองมีอำนาจใช้อำนาจปกครอง ให้ผู้อื่น มีความสุขได้ ไม่ได้ช่วยให้ว่าตัวของตัวเองประพฤติดี ให้เป็นเยี่ยงอย่างผู้อื่น ที่ <coughs> คนละโลกยิ่งมากขึ้นมากขึ้น นี่มีตั้ง 4,000 กว่าล้านเดี๋ยวนี้ ไม่เท่าไรก็ 5-6,000 ล้าน ทีนี้การกินการอยู่ก็ต้องมากขึ้น ทีนี้ไอ้การสะสม ในด้านอาวุธประหัตประหาร เช่นว่ามีโรงงานทำ อาวุธใช้กรรมกรบางโรงงานตั้งแสนคนหนึ่ง คราวนี้ถ้าทำมาแล้วมันขายไม่ได้ มันกินเหล็กได้เมื่อไหร่เราพวกกรรมกร เรากินข้าว ถ้าขายเมื่อคือถ้าไม่มีเมืองไหนรบกันก็ขายไม่ได้ ก็ต้องยุแย่หาวิธีให้มันรบกันทางหนึ่งทางใด ไปรบกับ ประเทศต่อประเทศไม่ได้มันก็ให้มันรบกันเล่นในประเทศ ก็ได้ระบายอาวุธมาขายได้ จนเดี๋ยวนี้ก็ต่อเนื่องกันไประหว่างประเทศต่อประเทศ ถือศาสนาเดียวกันอะไรกันก็ฆ่ากันเองฟันกันเองอยู่นั่นเดี๋ยวนี้ ระหว่างประเทศ เพราะขายอาวุธได้ ขายเครื่องบินได้ขายปืนได้ขายลูกกระสุนได้ ขายลูกระเบิดได้ ขายได้ทุกอย่าง นี่ เหมือนกับว่า ของที่เอาไปสร้างของเหล่านั้น เช่นเครื่องบินรบแต่ละลำราคาเป็นร้อยร้อยล้าน หากจะเอามาทำ เหมือนมาสร้าง บ้านสร้างเมืองหรือสร้าง ที่ทำมาหากิน สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนไม่รู้ได้สักเท่าไหร่ นี่แหละนี่เป็นพวกโมหะ จะเป็นโมหะ เพราะเนื่องมาจากความโลภ เนื่องมาจากความโลภ <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่านิยม ของคนเรา ในปัจจุบันนี่ ใครก็ตาม ขอให้มีเงินอย่างเดียว ก็เป็นผู้ดี จะได้มาทางไหนไม่สำคัญ เขาเรียกว่าอาเซียเขาเรียกว่าเศรษฐี คนนับหน้าถือตา ทั้งๆที่รู้ไอ้นี่ช่อโกงเข้ามาค้าของเถื่อนรู้ดี แต่ก็ยกย่องสรรเสริญ ยกมือไหว้เคารพนับถือ เพราะเขาอยู่ความเป็นอยู่ของเขาหรูหรามีข้าทาสบริวาร น่าเกรงกลัว ไปไหนก็ต้องมี มือปืนคุ้มกัน นี่อ่ะ อันนี้ สำหรับบ้านสำหรับเมือง เมื่อ มีพวกเหล่านี้พวกมีอิทธิพลนี้มากขึ้น ฝ่ายบ้านเมืองก็เปล่าพวกอิทธิพลนี้จะมีอิทธิพลอยู่ได้ ก็ต้องอิง ข้าราชการ ฝ่ายผู้ใหญ่ผู้ปกครองบ้านเมือง โดย สินจ้างรางวัลด้วย หรือพี่นอกพี่เทา อะไรต่างๆเหล่านี้แหละ มันก็ไปด้วยกัน ปกป้องให้ ผิดเป็นไม่ผิด รู้แต่ไม่เห็นเสีย อย่างนี้มันก็ทำอยู่ได้ ฉะนั้นจึง ทำให้บ้านเมืองนี้ยุ่ง ลำบาก ทุกอย่าง ที่ศาสนา มันเกือบจมไปเสีย งานโรงเรียน การให้การศึกษาแก่เด็กนักเรียนตั้งแต่เล็กๆให้รู้จักนอบนอบกราบไหว้ รู้จักบุญจักบาปรู้จักศีลนี่ เมื่อก่อนมีการอบรมสั่งสอนกัน มีพระมาเทศน์ที่โรงเรียน มาให้ศีลแล้วมา อบรมศีลธรรม กันอย่างดี ถ้าตอนหลังเขาเห็นว่า ไอ้ศีลธรรมนี้มันไม่จำเป็น ให้นักเรียน เรียนให้มีความรู้สูงก็แล้วกัน มันมีความรับผิดชอบเองรู้จักดีจักตัวเอง เปลี่ยน ไปอย่างนี้ เอาทีนี้ กลับมาอีกแล้วทีนี้ มาเห็นว่ามันเป็นโทษ รีเริ่มเข้ามา หาศีลหาธรรมอีกแล้ว แต่ไอ้พวกหนึ่งที่เป็นหนุ่มแล้วรุ่นหนุ่มแล้วกลางคนแล้ว จนแก่40-50 ปีแล้วพวกนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว เราลองว่า ไอ้พลเมืองของรุ่นที่ ไม่ได้อยู่ไม่รู้จักศีลสักธรรมนี่ มีอยู่เกลื่อนเมือง เด็กรุ่นใหม่กว่าที่จะเป็นผู้ปกครองบ้านปกครองเมืองได้ เมื่อไหร่ล่ะพวกนี้ยังตายไม่หมดที นี่อ่ะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่ยากมาก อย่าง <coughs> เราพระไปนั่งเทศ ให้ชาวบ้าน ทำตาม เทศทางวิทยุก็เทศอยู่เรื่อย เห็นว่า สมณพระไป สอนตามโรงเรียนอะไรต่ออะไรประชุมเถระสมาคมอะไรต่ออะไรยุ่ง ไม่เคยเห็นรู้เรื่อง ถ้าขนาดที่ว่าศึกษาธิการอำเภอก็มาบอกว่าเคยให้พระไปสอนประชาชนชาวบ้านและนักเรียนทำมา5 ปี ไม่ได้ผลเลย ก็ คือไปพูดให้ฟังมันไม่ได้ผล มันต้องให้ปฏิบัติ คนเราจะรู้จักทำจิตของตน ให้เข้าสู่ความสงบได้ด้วยหลักสมาธิแล้ว อย่างไอ้เสียไอ้ความวุ่นวายนั้นมันลดน้อยลงทุกคน มันไม่มากเกินไปมันมีลดน้อยลง ความสำนึกมันมีเกิดขึ้น ความเกรงกลัวบาปความ ละอายต่อบาปมันเกิดขึ้น มันเกิดความสำนึกขึ้นมาเองที่จิต มองเห็นความดีของศีลของธรรม ถ้าไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลยแล้วมันมองไม่เห็นความดีนี่เป็นสิ่งที่สร้างได้ยากแต่ความชั่วนั้นเป็นสิ่งที่สร้างได้ง่าย ด้านวัตถุต่างๆมีสตางค์ก็ไปซื้อมาได้ทั้งนั้นอะไรอะไร แต่ความดีนี่ จะไปซื้อมาด้วยเงินด้วยทองด้วยอะไรมันไม่ได้ทั้งนี้ไปขอเอาก็ไม่ได้ มันต้องทำเอา มันถึงจะได้ อย่างเราจะประพฤติเป็นคนดีมีศีลธรรมเราก็ต้องประพฤติที่ตัวของเราที่กายวาจาใจของเรา ให้มันดีให้มันเรียบร้อยจริงๆมันจึงจะเป็นไปได้ ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อตำราเรื่องศีลธรรมมาแล้ว เอามาอ่านแล้วตัวเราจะมีศีลธรรมขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ประพฤติตามไม่ทำตาม การฝึกฝนตนเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราอย่าประมาท จงเป็นผู้ไม่ประมาทไม่เป็นผู้ดูดาย มีความขยันหมั่นเพียร มีสัจจะความจริงใจมีความอดทนอดกลั้น แล้วก็ อย่างไรเสียชั่วชีวิตเรา ให้เราคิดเสียให้ตกว่า เรามีชีวิตอยู่ชั่วชีวิต ให้มีกินมีใช้จ่ายตามสมควรกับอัตภาพ ให้มีบ้านของตนอยู่ มีกินมีใช้ทำมาหากินได้มีเครื่องนุ่งมีปัจจัยสี่ สมควร แก่อัตภาพ ไม่แรงแรง มันก็เท่านั้น มันก็ไปสบาย แต่ถ้าว่าคิดไม่จบคิดจะต้อง บางคนคิด จะทำบุญต่อเมื่อรวย อย่างนี้เป็นต้น จะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้รวยซะก่อนแล้วถึงทำบุญ ถ้าได้ทำไม่รวยหรือไม่ต้องทำ อย่างนี้ มันก็แย่ มันไม่ถูก ทำทั้งนั้น มีเท่าไหร่ทำตามที่มี ตามศรัทธา เรามีเท่านี้ เราไม่สนิทเราจะทำตามสมควร นี่เรียกว่าบุญ ไม่ใช่ว่าทำมากได้บุญมากทำน้อยได้บุญน้อยไม่ใช่ ของเล็กน้อยแต่ได้บุญมาก มันอยู่ที่ พร้อมด้วยองค์สาม ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจของเรา พร้อม ในการที่บริจาค แล้วมันก็ได้บุญเลย แต่ทำบุญมากทำไปแล้วนอนเสียดาย มันจะได้กับอะไร ได้เล็กน้อย ไม่ควรออกไปมากนอนคิดอยู่ ออกมากไปเสียแล้วอย่างนี้เป็นต้น ทั้ง <coughs> ธรรมชาติ ที่ให้เรามาเกิดกันทุกอย่าง มาจากตัวราคะตัวเดียว ที่มนุษย์เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร เพราะตัวราคะตัวเดียวคือความใคร่ความรัก ตัวนี้เป็นตัวทำให้จุติปฏิสนธิ ของจิตของวิญญาณเกิดขึ้น มาสร้างขันธ์ขึ้น เพราะตัวนี้ เพราะมัน จิตมันยึดอยู่ ที่อยากจะเป็นนั่นเป็นนี่ ที่ว่าอุปาทานขันธ์ มันมีอยู่ ดังนั้น เมื่อเราทำบุญแล้วก็ให้เกิดในที่ดีจะได้ทำบุญต่อไป ความจบสิ้นที่สุด ของ ที่เรียกว่า เราเมื่อไร หลุดพ้นจากการหมุนเวียน อยู่ในโลกในวัฏฏะนี้แล้วนั่นแหละคือความสุขอันแท้จริง มันยากจริง แต่ว่าสิ่งที่ยาก ก็ไม่ได้เหลือวิสัยที่มนุษย์จะทำได้ เพราะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีไว้สั่งสอนมนุษย์นี้ และสั่งสอน เทวดาทั้งหลาย ตลอดถึงยักษ์มาร ไม่ได้มีไว้สั่งสอนผู้อื่น ต่ำที่สุดคือมนุษย์นี้ แล้วก็อย่าลืมว่า พระอรหันต์เจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องมาเกิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ใช่ไปเป็นพระพุทธเจ้าที่อยู่บนเทวโลก เป็นพระพุทธเจ้าในมนุษย์โลก แต่ก็เป็นใหญ่ ที่นับถือเคารพบูชาของเทวโลกด้วย เพราะถ้าพระองค์ไปตรัสรู้เสียบนเทวโลกมนุษย์นี้ก็ เข้าป่าหมด ไม่มีโอกาสที่จะได้รับแสงสว่างเลย พระพุทธเจ้าต้องมาตรัสรู้ในโลกและมาตรัสรู้โลกนี้โลกเดียว แล้วก็ประเทศอินเดียประเทศเดียวเป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นอกจากประเทศอินเดียไม่มีในโลกนี้ โลกอื่นจักรวาลอื่นพระพุทธเจ้าไม่ ไปเกิดที่นั่น เพราะ จักรวาลอื่นไม่เป็นมงคลจักรวาลมาจักรวาลนี้เป็นมงคลจักรวาลพระพุทธเจ้าจึงต้องมาเกิดในจักรวาลนี้ จบเพียงนั้น